สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาดูกล้วยหอมทองนะคะ ที่สวนมุมเกษตรนะคะ เป็นต้นกล้วยที่มุมเกษตรปลูกเอาไว้ใต้ร่มไม้นะ เขาไม่ค่อยได้รับแสงเนาะเขาก็เลยต้นเล็กๆนะคะ ต้นเล็กมากนะคะ แต่ว่าเขาก็มีเครือกล้วยนะคะ มีอยู่เอ่อหนึ่งสองสามสี่สี่หวีด้วยกันนะคะ สมบูรณ์ดีนะ เป็นเป็นกล้วยต้นที่เล็กมากๆนะคะ ไม่ค่อยสมบูรณ์แต่ว่าลูกของเขาเนี่ยออกมาสมบูรณ์มากๆนะคะ แล้วก็วันนี้เดินมาดูนะ เดินมาดูเนี่ยเขาปลีแตกนะคะ ตรงนี้เห็นไหมน่าจะไม่รู้มุมเกษตรก็ไม่ไม่มีความรู้ในเรื่องของกล้วยหอมนะคะ แต่ว่าสันนิษฐานว่าเขาน่าจะแก่เต็มที่แล้วหรือเปล่านะคะเขาก็เลยปลีแตกนะคะ เดี๋ยวยังไงมุมเกษตรก็ต้องมาตัดเครือเขานะคะ เอาไปบ่มแล้วเนาะเพราะว่าดูลูกลูกเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะอวบอ้วนสมบูรณ์นะคะ เหลี่ยมเขาไม่ค่อยมีแล้วเนาะเขาน่าจะแก่เต็มที่แล้วแหละนะคะ สวยมากนะคะ แต่ละลูกสวยมากนะคะ ลูกนี้เดี๋ยวมุมเกษตรก็เอาไปบ่มให้สุกแล้วก็เอาให้ไก่กินนะคะ ส่วนลูกอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวยังไงจะเอ่อลองบ่มดูว่าเขาเขาสุกออกมาจะสวยไหมนะคะ แต่กล้วยหอมทองเนี่ยส่วนใหญ่พอเขาสุกมาเขาจะเป็นสีทองนะคะ สวยมากเนาะอ่ะดูใครที่มีความรู้เกี่ยวกับกล้วยหอมนะคะ อย่าลืมแบ่งปันประสบการณ์ให้มุมเกษตรด้วยนะว่าที่มุมเกษตรสันนิษฐานว่าเขาเอ่อเขาแก่เต็มที่แล้วเนี่ยจริงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเพราะว่ามุมเกษตรสังเกตเหลี่ยมของเขาเนี่ยไม่ค่อยมีเหลี่ยมแล้วนะคะอ่าหัวลูกของเขาเนี่ยสมบูรณ์มากๆแล้วนะคะ เริ่มที่จะมีเป็นจุดสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ลูกนี้เขาก็ปลีแตกแล้ว ก็สาเหตุมุมเกษตรไม่รู้นะ บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเขาโดนฝนหรือเปล่านะคะ ไม่รู้ว่าเขาโดนฝนเขาจะปลีแตกพวกขนุนหรือเปล่านะคะ อย่างผลไม้บางอย่างนะ ถ้าเกิดว่าเขาโดนฝนหรือว่าโดนน้ำเขาเขาเจอน้ำเยอะๆเนี่ยเขาก็จะปลีแตกนะคะเนาะก็พาเพื่อนๆมาดูเอ่อต้น กล้วยหอมทองนะคะ ที่ปลูกไว้ใต้ร่มไม้นะ ต้นเล็กๆเองนะคะ ต้นเล็กๆเองแต่ว่าเขามีลูกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพวกกล้วยเนี่ยเป็นไม้ที่ปลูกค่อนข้างง่ายเลยนะคะ ถ้าใครที่พอมีพื้นที่ก็สามารถที่จะหาต้นกล้วยมาปลูกได้นะ จุดนี้เนี่ยมุมเกษตรปลูกเขาไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ มีหน่ออยู่ไม่กี่หน่อแล้วก็ต้นเขาก็ไม่ค่อยเอ่อไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ ต้นเล็กๆนะคะ ใหญ่กว่าน่าจะใหญ่เท่าขาของมุมเกษตรนะคะไม่ไม่ค่อยใหญ่หรอกเล็กๆเองนะคะเนาะแต่ลูกของเขาเนี่ยสมบูรณ์มากสวยมากนะคะเนาะอ่ะพาเพื่อนๆมาดูกล้วยหอมทองที่สวนมุมเกษตรแค่นี้ก่อนเนาะเป็นไม้ที่มุมเกษตรก็สะสมเอาไว้อีกอีกตัวหนึ่งนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ